สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนลงเกม Prototype 2 นะครับ โดยใช้แผ่นลงนะครับ แล้วใส่แผ่นไปเสร็จแล้วก็ดับเบิลคลิกเลยครับ แล้วกด next กด next ไปเรื่อยๆครับ เสร็จแล้วก็รอจนมันเสร็จนะครับ ครับ เสร็จแล้วกด finish ไปนะครับ แล้วก็เราลองมาเล่นกันนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ไดรฟ์ C นะครับ แล้ว Program Files แล้วก็หา Prototype 2 นี่ครับ แล้วตัวนี้ครับ คลิกขวาแล้วเลือกอะไรเนี่ย ไม่รู้ แล้วก็ Desktop มันขึ้นที่ Desktop ให้แล้ว กดเข้าเล่นดู ครับ ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ง่ายนิดเดียวเอง นี่ครับ เสร็จแล้วครับ งั้นขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ